ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับ พุทธบริษัทแล้วก็พุทธมามกะ แล้วก็พุทธศาสนิกชน เราเป็นชาวพุทธนะครับ วันนี้ เพิ่งมาคุยอีกวันหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของธรรมอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกับอุปโลกสมมุติ แล้วก็ การแยกแยะนะครับ แยกแยะสัจจะสมมุติ อุปโลกสมมุติ แล้วก็เดินอยู่บนความ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ตรัสนะครับในมรรคมีองค์8คือการดำรงชีวิตด้วยมรรค8วันนี้ลุงพลจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับทำความเข้าใจประเพณีและวัฒนธรรมและศาสนพิธีพิธีกรรมเนี่ยคือเป็นเรื่องอุปโลกของการอุปโลกของคนโบราณสมัยก่อน มีมาก่อนที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิด ก่อนที่จะมีศาสนา มีมาก่อนที่ในยุคของพีระมิด ทีนี้ถ้าไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาเนี่ย จิตเราก็จะไปยึดติดไปติดกับสมมุติ วันนี้ลุงพลมาแยกให้ฟังนะครับว่า ทำความเข้าใจให้ตรง เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะความผิดพลาดการที่เราไปยึดติดปั๊บเนี่ยมันเกิดการเข็นฆ่าเกิดการทะเลาะเกิดการ ไม่เข้าใจในเรื่องของ สัจธรรมนะครับ หลายตัวอย่างนะครับ ทุกวันนี้ที่ทะเลาะกันหรือรบกันเนี่ยมันไม่ได้เรื่องอะไรนะครับเรื่องการติดสมมุติ อุปโลกสมมุติคือไปยึด ติด อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสในพุทธกาลนะครับทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับศาสนาพุทธก็ศาสนาพุทธเนี่ยแหละครับที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทำความเห็นนะครับแล้วก็แจ้งในสมมุติแจ้งในอุปโลกสมมุติแจ้งในบัญญัติสมมุติ เปรียบเทียบเหมือนว่าเราเกิดมาก่อนที่เราอยู่ในท้องแม่เนี่ยเรา ก่อนจะคลอดเนี่ย พ่อแม่เราก็ต้องตั้งชื่อเราเนี่ยเขาเรียกว่าสมมุติเขาเรียกสมมุติสัจจะตั้งไว้เป็นสัจจะสมมุติ จะชื่อในดำในเขียวในขาวในกอในนางนู่นนางนี่นาง แล้วแต่นะครับว่า มันก็คือสมมุติ เพราะเรา ธาตุของเรานะครับรวมตัวกันไฟน้ำดินลมมันรวมตัวกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้ ลุงพลกำลังจะอธิบายนะครับว่า ถ้าแจ้งในมรรคแปดเนี่ยแจ้งในสมมุติเนี่ยแจ้งในอุปโลก ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างตอนนี้กำลังที่อยู่กำลังเป็นปัญหากับประเทศไทยก็คือ ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามนุษย์เราเกิดมาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสก็คือทุกคนเกิดมาเนี่ย ในเมื่อมีสลายตนะเนี่ย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงเชื้อชาติไม่ได้พูดถึงภาษา ไม่ได้พูดถึง ชนชาติต่างๆแต่พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพูด โดยรวมนะครับว่าเกิดมาแล้วเนี่ย มีอายตนะ มีสลายตนะมีตาหูจมูกลิ้นแล้วก็กายเรา อันนั้นก็คือความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน นะครับ มีศีลสมาธิปัญญาที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคือศีลสมาธิปัญญาที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสก็มีกันทุกคนทั้งโลก คุณจะเกิดมาเนี่ยศาสนา คริสต์ โปรเตสแตนต์มุสลิมอินดู นะครับหรืออิสลาม จะศาสนาไหนก็แล้วแต่หรือจะเป็นมนุษย์ที่ไหว้ผีหรือ ประเพณี ศาลเจ้าก็คือ เป็นการอุปโลกน์สมมุติ จะมีศาสนาเดียวนะครับที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริงก็คือให้เห็นในมรรคแปด ตอนที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเดินทางไปเนี่ยแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำนี่เราจะกล่าวย้อนกลับไปก่อนนะครับแล้วก็ตรัสรู้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็เที่ยวตามหาเบญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็ไปสาธยายให้อัญญาโกณฑัญญะ ฟังจนครบทั้งห้าลูก ก็เกิดการบรรลุธรรม ซึ่งยังไม่ได้บรรพชานะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตั้ง อุปโลกน์สมมุติขึ้นมาว่าใน ทั้งหมดทั้งมวลในโลกเนี่ยก็คือท่านเป็นคนที่ อุปโลกน์ศาสนาพุทธขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพในมวลมนุษยชาตินะครับลุงพลกำลังจะแยกให้เห็นนะครับ และในสมัยพุทธกาลเนี่ย การอุปโลกน์ถามว่ามันจำเป็นไหมจำเป็น นะครับ ในเมื่อเรายังอยู่ใน ขันธ์นะครับรูปเป็นสลายสัญญาขันธ์แล้วก็มีสลายตนะเป็นที่ตั้งเป็นการรวมตัวของไฟน้ำดินลม นะครับเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เราใช้ภาษาไทยพูดเราก็เป็นชนชาติเผ่าพันธุ์ไทย นะครับ แต่ ปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เขาอาจจะใช้ภาษามคธหรือภาษา บาลีคุยกันหรือภาษาสันสกฤตคุยกันนะมันอาจจะเป็นไปได้แต่ตอนหลังแยกเผ่าพันธุ์มาแล้วเนี่ยที่ร่วมเดินทางกันมาเนี่ยก็เลยมาแยกเผ่าพันธุ์อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าง คนไทยเราเนี่ยแหละครับเผ่าพันธุ์ตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ยเขาก็ อพยพมาจากลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง อันนั้นก็คือความเป็นจริง แล้วก็แยกกันมาข้ามแม่น้ำโขงมาก็แยกเป็นไทยน้อยไทยใหญ่ไทยอาหม แล้วก็ตามประวัตินะครับที่ลุงพลเรียนมา ทีนี้ลุงพลจะชี้เห็นนะครับ พอมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยเขาเอาศาสนาพุทธเข้ามาเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยเพื่อที่จะให้บรรพบุรุษ ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ลูกหลาน แล้วก็เยาวชนที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมานะให้เข้าไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับมโนธรรมจริยธรรมเพราะศาสนาพุทธเขาจะสอนเรื่องนี้ ในเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แก่เกิดแก่เจ็บตายจริงนะครับ ไม่มีอภินิหาร ส่วนอภินิหารหรือความมหัศจรรย์นี้มันเป็นเรื่องของอจินไตย เพราะแต่ก่อนที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับ อภินิหารพวกจะมีชนอยู่กลุ่มหนึ่งในกรุงกบิลพัสดุ์แล้วก็เมืองมคธ สมัยก่อนก่อนที่จะมีศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาพราหมณ์ นะครับ ทีนี้ถามว่ามันเรื่องอุปโลกสมมุติมันจำเป็นไหม เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะเรายังอยู่ในขันธ์ อยู่ในอายตนะ อยู่ในธาตุในน้ำในไฟในดินในลมเนี่ยวิญญาณเราเกิดขึ้นแล้ว เราก็รวมตัวเป็นมนุษย์ อย่างยกตัวอย่างลุงพลเนี่ยครับ ก็ยังเดินเหินและกินข้าวได้พูดจาได้ก็คือยังอยู่กับอุปโลกสมมุติ เราก็จะไปยึดติด เอาแบบประเภทที่ว่า ถูกอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะในสมมุติเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ดีกับไม่ดี ผิดกับถูก นะครับ เขาจึงจำเป็นต้องสร้างสมมุติ เป็นเงื่อนไขแล้วก็บัญญัติไว้เป็นสัจจะ ก็คืออย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าง กฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติตามกฎหมายเนี่ยตั้งแต่กฎหมายก็คือเป็นการเอามาบังคับใช้เพื่อที่จะให้ประชากร ของประเทศไทยเราเนี่ยทุกประเทศก็ต้องมีกฎหมาย นั่นก็คือบัญญัติสมมุติสัจจะ เป็นการบัญญัติสัจจะเพื่อไว้ที่ป้องปรามและปราบปราม ป้องกันคนที่จะคิดไม่ดีนะครับ หรือไปกระทำชำเราหรือไปข่มขืนหรือไป ฆ่านะครับ เปรียบเทียบนะครับ ก็สิ่งที่ดีก็มี ก็เป็นสัจจะสมมุติที่เกิดขึ้นในเกิดด้วยความมโนธรรมจริยธรรมแล้วก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรม ผมจะชี้ให้เห็นทีละตอนนะครับว่า ประเพณีและวัฒนธรรมศาสนพิธีพิธีกรรมก็คืออุปโลกสมมุติ นะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะทำความเข้าใจให้ไปเห็น อุปโลกสมมุติเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปหา การที่ไป ฟัง การบรรยายธรรมนะครับ แล้วก็ไปสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนของมันก็คือว่า สุดท้ายนะครับเขาก็จะยกบทสวดของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็คือมรรคมีองค์8นะครับ มรรคมีองค์8เรา สังเกตได้นะครับว่าส่วนมากพระที่สวดเนี่ยก็จะสวดได้แทบหมดนะครับ77จังหวัดก็จะมีพระสวดธรรมจักรได้แต่ความหมายของมรรคมีองค์8นะครับ ไม่ค่อยมีใครไปหารายละเอียด แล้วไม่ไปค้นฟ้า นะครับมรรคมีองค์8ตั้งแต่ข้อที่1ในสัมมาทิฏฐิ ดังที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวไว้นะครับ ก็คือถ้าใครปฏิบัติแล้วดำรงชีวิตด้วยมรรค8เนี่ยมรรคมีองค์8ก็คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมากัมมันโต สัมมาวายโม สัมมาอาชีโวสัมมาวาจา สัมมาสติสัมมาสมาธิ8ข้อนะครับ และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยซึ่งเป็นพระศาสดา ก็ยังการันตีนะครับว่าบุคคลใดที่เข้ามาใช้ชีวิตตามมรรคมีองค์แปด แล้วก็สามารถที่จะแยก ผิดถูกเป็นทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริงในข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิข้อแรกนะครับ ก็คือทำความเห็นและให้ตรงกับความเป็นจริงเหมือนกับการที่เราไปพิสูจน์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เกิดปฏิกิริยาฟังก์ชัน โมเลกุลแตกกระจายก็เปรียบเทียบคนที่ทำระเบิดเนี่ยครับ อจินไตยมันเกิดได้ทุกอิริยาบถทุกวัตถุยกตัวอย่างง่ายดินประสิวเม็ดหนึ่งเนี่ย ก้อนหัวนิ้วโป้งเนี่ยแล้วก็กำมะถัน แล้วก็ฟอสฟอรัสแล้วก็กำมะถันแดง นะครับ มันก็เกิดปฏิกิริยาฟังก์ชันทางเคมีก็คือหมายว่าสามารถที่จะกลายเป็นระเบิดปรมาณูได้ เกิดจากการใช้ปัญญาครับศีลสมาธิปัญญานะครับแต่ถามว่า ทำไมมันจึงเป็นวัตถุที่ออกฤทธิ์ได้และมีสมรรถนะที่รุนแรงแล้วก็สามารถ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ก็คือปัญญานะครับที่องค์สมมาพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ ถ้าเรามองเห็นความเป็นจริงปั๊บในมรรคมีองค์แปดการผสมผสานของ วัตถุที่ออกฤทธิ์ กลายเป็นระเบิดได้นะก็เรียกว่าเป็นการทำความเห็นแล้วก็ตรงกับความเป็นจริง ข้อนี้สำคัญนะครับ ทีนี้มันก็ต้องไปประกอบกับ มัชฌิมาปฏิปทา การเดินสายกลางก็เอามัชฌิมาปฏิปทามาเทียบ นะครับ ถามว่าทำไมมันจึงมีระเบิด แล้วเราก็ต้องไปหาความคิดนะครับที่เขาไม่มีระเบิด สุดท้ายเขาก็ถูก กระทำอย่างเช่นสงคราม ต่างคนต่างมีระเบิดก็กลายเป็นการถ่วงดุลนะครับระเบิดนิวเคลียร์ก็เป็นการถ่วงดุลก็คือยกตัวอย่างง่ายครับอย่างประเทศเกาหลีอเมริกา หลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือจะเป็นอังกฤษเนี่ยเขาก็มีปรมาณูระเบิดนิวเคลียร์ เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคของสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าไม่มีระเบิด ปรมาณูหรือนิวเคลียร์นะครับ ในสงครามครั้งโลก ในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมีญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ก่อ นะครับจากสมรสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นฮิตเลอร์ พอมายุคของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ญี่ปุ่นก็ล่าอาณานิคมนะครับต้องการเมืองเพราะญี่ปุ่นไม่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ในสมัยนั้นนะครับ ก็ยึดเอาวัตถุ นะครับที่ผลิตขึ้นมาได้เนี่ยมี อานุภาพ ร้ายแรงนะครับมีอำนาจร้ายแรง ก็คือยุคผลิตปืนขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไปล่าอาณานิคมซึ่งสมัยนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าเขมรก็ไม่มีอาวุธปืนนะครับมีแต่มีดดาบก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกรได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่มีความสำคัญในการที่ไปผลิต วัตถุที่ออกฤทธิ์เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นการสร้างอำนาจอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีระเบิดปรมาณูไม่มีระเบิด นิวเคลียร์นะครับ สงครามก็เกิด การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันจนไม่สิ้นสุด สุดท้ายแล้วญี่ปุ่นก็ไปโดนระเบิดปรมาณูของอเมริกาก็คือระเบิดที่ นางาซากิแล้วก็ฮิโรชิมา นี่แหละครับก็คือวัตถุ ที่ลุงพลกำลังพูดถึงนะวัตถุที่เขาอุปโลกน์สมมุติขึ้นมานะครับ ซึ่งมีประโยชน์แล้วก็มีอยู่ในตัวเดียวกัน พอเกิดสงครามระเบิดล้างเผ่าพันธุ์ จมไปในเกาะ นางาซากิแล้วก็ฮิโรชิมาปั๊บ ผู้นำในญี่ปุ่นก็ต้อง ยกธงขาวยอมแพ้ นี่ก็คือสาเหตุที่ไปผลิต วัตถุออกฤทธิ์ แล้วก็เลยสงบสงครามลงได้นะครับ อันนั้นก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นซึ่งมีหลักฐานอยู่ วันนี้ลุงพลขึ้นมาทำความเห็นให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะครับว่า เรายังมีลมหายใจเนี่ยและเราก็ยังขยับเขยื้อนนี่นะครับ ขยับมือได้นะครับแล้วก็มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกายเขาเรียกว่าสลายตนะ แต่เราก็ยัง ดำรงชีวิตด้วยการอยู่กับสมมุติ แล้วก็ ไป สร้างประเพณี สร้างวัฒนธรรม แล้วก็สร้างศาสนพิธีพิธีกรรมเนี่ยก็คือเป็นการค้นคิดของบรรพบุรุษ เหมือนเรานะครับ เข้าไปรับถือศาสนาพุทธเราก็ไป ถวาย สัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าอุปัชฌาย์นะครับ ก็เลยอยากจะเข้ามาบวชเป็น สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทำตามประเพณีและวัฒนธรรมของปู่ย่าตายายที่เขาทำไว้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมัยพุทธกาลเนี่ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะบรรพชาเนี่ย แล้วก็บวชพระเนี่ย อยู่ใต้ต้นไม้เพราะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะธุดงค์ไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้สร้างโบสถ์แล้วไม่มีโบสถ์นะครับ ก็จะเอาหลักเขตแล้วก็ยกก้อนหินมาเป็นแนวทางเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ทำประพิธีก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วโบสถ์หลังแรกนี่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปปลูกไปสร้างหรือไปฝังลูกนิมิตเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ จะบอกให้ฟังอันนั้นเป็นการ อุปโลกของสาวกขึ้นมาหลังจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว ทำไมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สร้างโบสถ์ ไม่ฝังลูกนิมิต อันนั้นก็คือองค์สมมติเจ้าแสดงธรรมนะครับว่าตัวสัจจะจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็น เพราะการบรรพชาเป็นพระภิกษุในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่เกิน10 นาทีเขาก็บวชเป็นพระแล้วเขาก็ไม่ได้ มีพิธีตองอะไรมากมายนะครับ อันนั้นก็คือเป็นความคิดของคนสมัยยุคองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือผ่านมา 2,500 กว่าปี ปีหน้าหรือไม่กี่เดือนนะครับ ไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2568 ปีนี้ก็ 2567 ก็จะสิ้นสุดไป แล้วอุปัชฌาย์นะครับ ที่เราเข้าไปขึ้นไปบนโบสถ์ อุปัชฌาย์ก็เป็นอัครสาวกนะครับ ไม่ใช่เจ้าของศาสนา ทำความเข้าใจนะครับ เราต้องใช้สัมมาทิฏฐิข้อหนึ่ง อุปัชฌาย์ก็คือเป็นพระผู้ใหญ่ที่ไปสอบเป็นอุปัชฌาย์ได้เนี่ย ตามกติกาของคณะสงฆ์ ตามกติกาของเถระนะครับ ก็เลยมีการสมัยเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่มีปริยัติธรรมเนี่ย ก็คือใช้ปรมัตถ์ปฏิบัติ แต่ในขณะเดียวกันสมัยเนี้ยเขาจะใช้ปริยัติ ก็คือไปสร้างกฎเกณฑ์แล้วก็ตำราขึ้นมานะครับ บังคับใช้เป็นข้อสอบของในการที่เข้ามาบรรพชาแล้วพระก็ต้องไปเรียนตามกติกาและเงื่อนไขของพระเถระนะครับ พระเถระก็คืออัครสาวกซึ่งมีพรรษาที่สูงนะครับ <coughs> เป็นอาวุโสพรรษา เลยจึงจำเป็นนะครับ พระที่ต้องการจะเข้าไป อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บางคนบรรพชาเข้าไปแล้วเนี่ย พอมันมีกติกาของคณะสงฆ์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บวชพรรษาแรกปั๊บก็จะเป็นพระนวกะ ก็ต้องไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับนวโกวาทนะครับ พอเรียนจากจบตรงนวโกวาทปั๊บเนี่ยก็ไปเรียนเรื่องเปรียญธรรม อ๋อ ไปเรียนเรื่องนักธรรมตรีนะครับ พรรษาที่สองส่วนมากนะครับ ก็จะไปเรียนเรื่องนักธรรมตรี แล้วไปนักธรรมโท นักธรรมเอก แล้วก็ไปเรียนต่อที่เปรียญธรรม 2 3 4 5 6 จนไปถึงประโยค 9 นะครับ อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมของศาสนาพุทธปัจจุบัน ถามว่าจำเป็นไหม จำเป็นครับ เพราะว่าเริ่มมีความเจริญเข้ามาเนี่ย ก็ต้องมีการบัญญัติ เขาเรียกอุปโลกน์สมมุติเนี่ยขึ้นมา เพื่อใช้ในพิธีกรรมต่างๆ อย่างการบรรพชาเนี่ย อุปัชฌาย์เนี่ยก็ไปสอบเป็นอุปัชฌาย์ได้ปั๊บ ก็มีหนังสือเป็นหลักฐานนะครับ เก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ไปมีหน้าที่นะ เขาก็จะแต่งตั้งจากเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะให้พระที่สอบได้เนี่ยไปบวชพระ แต่ละวัดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเขาก็จะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอุปัชฌาย์ก็จะมีหน้าที่ ใครจะบรรอยู่ในเขตของอำเภอชะอำเนี่ยก็จะมีอุปัชฌาย์ ยกตัวอย่างนะครับ ก็อุปัชฌาย์ก็จะทำหน้าที่ ก็ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องไปกราบเรียนเจ้าอาวาสแต่ละวัดนะครับ ซึ่งบางวัดเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้า ไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์ เป็นแค่เจ้าอาวาส ก็ต้อง เจ้าอาวาสก็ทำหน้าที่เอาคำร้องของชาวบ้านนะครับ ไปนิมนต์อุปัชฌาย์นะครับ แล้วก็ไปแจ้งวันเวลา แล้วก็เวลาวันเดือนปีนะครับ แล้วก็อุปัชฌาย์ก็ต้องไปตามเงื่อนไขนะครับ ตามที่นัดนะครับ เช่นว่ายกตัวอย่างว่ากำลังจะไปบวชวันจันทร์เนี่ย เราก็จะจดลงในบันทึกสมุด หรือไม่ก็กระดานบอร์ดนะครับ อันนี้ก็คือความเป็นจริง อุปัชฌาย์ก็ทำหน้าที่สมมุติ พระนะครับ ทีแรกก็จะมีพิธีกรรมเรื่องการแห่นาคเนี่ยอาจจะใส่ชุดขาว แล้วก็ไปเดินก็จะบางนาคเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเขามีฐานะเขาก็จะไปหา การร้องรำทำเพลงเพื่อประกาศให้ ในชุมชนแล้วก็ ที่หมู่บ้านเนี่ยเช่นว่ายกตัวอย่างนะครับอย่างที่ลุงพลอยู่ในหมู่ที่หนึ่งเนี่ย บ้านหลังนี้เขาจะบวชพระเขาก็จะมีการ พิมพ์การ์ดนะครับตามเงื่อนไขของสังคมของคนไทยแล้วก็ไป แจกจ่ายกับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมจะมีการร้องรำทำเพลงแล้วก็จะแห่นาคไป มีขบวนมีกลองยาวมีแตรวง ก็จะเดินรอบโบสถ์3 รอบ นะครับ อุปัชฌาย์ก็ไปนั่งรออยู่บนโบสถ์นะครับทีแรก คนที่จะบรรพชาเป็นพระภิกษุก็จะไปอยู่หน้าโบสถ์แล้วก็จะอยู่ตรงเสมานะครับ แล้วก็ ก้มลง ให้สัจจะปฏิญาณต่อเสมานะครับก็จะมีแล้วแต่บางวัดกติกาเงื่อนไขของแต่ละวัดก็จะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วนาคก็จะขึ้นไป จากนาคนะครับก็จะอุปโลกสมมุติว่าเป็นนาค แล้วก็ขึ้นกระไดหน้าโบสถ์แล้วก็ขึ้นไป หน้าประตูโบสถ์นะครับบางสถานที่ก็จะอุ้มนาคขึ้นไปเคาะปากประตูโบสถ์อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน อุชาเขาเรียนมาเรียบร้อยแล้วเขาก็เรียนมาจากเป็นการสอบอุชาได้เขาก็จะทำหน้าที่สมมุติ จากนาคเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยสมมุติสัจจะนะครับคือว่านาคก็ต้องไปปฏิญาณนะครับ หมายว่าไปทำให้ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระอุปัชฌาย์ พระข้าพเจ้าเนี่ยบรรพชาไปแล้วเป็นพระภิกษุก็จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็จะประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม แล้วพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในโบสถ์อุปัชฌาย์ก็จะ กล่าวแล้วก็ขานนาคนะครับให้เป็นพระ อันนั้นก็คือตำนานมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะครับเขาทำมาแบบนี้เขาเรียกว่าประเพณีและวัฒนธรรมแต่ถามว่ามันตรงกับความเป็นจริงไหม เป็นการอุปโลกใช่มันเป็นการอุปโลกมันเป็นพิธีกรรมเป็นศาสนพิธี มันจึงจำเป็นต้องมีอยู่คู่กับ ประเพณีและวัฒนธรรม นะครับ แล้วต่างชาติญี่ปุ่นเนี่ยฝรั่งเนี่ยที่เขามาดูการแห่นาคบวชนาคเนี่ยเขาก็ รู้สึก ปลื้มปิตินะครับรู้สึกยินดีนะครับเขาก็เพราะแต่ละชาติเนี่ยเขาจะมี พิธีกรรม ศาสนาพิธีก็เหมือนคนไทยนะครับแต่มันแตกต่างกันโดยเชิงในการกระทำเช่นอย่างศาสนาคริสต์เขาจะบวชเป็นพระเป็น คาทอลิก คริสเตียนโปรเตสแตนต์อันนั้นมันก็คือพิธีกรรมอีกการอุปโลกของเขา แม้แต่พม่าแล้วก็เขมรแล้วก็ลาวนะครับ กับพิธีกรรมก็ไม่ต่างอะไรกับประเทศไทยเพราะว่าอยู่ในกลุ่มอาเซียนอยู่บ้านพี่เมืองน้องก็คือว่าจะเดินทางไปมาหาสู่ได้อย่างเขมรเราก็เดินทางเดินด้วยเท้าเปล่าสมัยก่อนนะครับ อย่างลาวเหมือนกันนะครับมีเรือลำหนึ่งเรือพายเนี่ยก็ว่ายพายแม่น้ำโขงไปก็เป็นประเทศลาวแล้วเขาก็จะมีการบรรพชาพระภิกษุแบบประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนี้ทางลาวเนี่ยความเห็นเขาก็จะมีโบสถ์เพื่อบรรพชาหลายๆประเทศแล้วนะครับ เริ่มพัฒนาขึ้นไปก็จะแต่ก่อนนี้ก็จะบวชกันตามใต้ต้นไม้ ทำเป็น พิธีกรรมแบบที่องค์สมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนะครับ ประเทศไทยก็จะมีอยู่วัดหนึ่งวัดทานน้ำไหลก็อยู่ในสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยานะครับ คือหลวงพ่อพุทธทาสนะครับหลวงพ่อพุทธทาสหลวงปู่พุทธทาสนะครับ เป็นผู้ที่ ปฏิบัติแล้วก็เจริญรอยตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตามใน พระไตรปิฎกนะครับ วันนี้ก็เลยมาอธิบายนะครับว่า ความจำเป็นของการอุปโลกน์อุปชาก็คือบัญญัติสมมุติ เป็นการ สร้างสมมุติสัจจะในโบสถ์แล้วก็ให้ นาคเนี่ยเหมือนกับทหารที่ไปเดินสวนสนามนะครับต่อหน้าพระมหากษัตริย์ก็จะถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ต่างกัน ทหารก็จะกล่าวความถวายสัตย์ปฏิญาณเช่นว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทหารเป็นหมื่นๆนะครับที่ไปเดินสวนสนามแต่จะทำกันจริงจังสักกี่คนก็ยังก็ไม่เรานั้นก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติในรูปธรรมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปไม่ยาวนะครับ แต่มา ให้ความสำคัญกับการที่ทำความเข้าใจว่าที่จริงเนี่ย มันเป็นการอุปโลกน์สมมุติ ถามว่ามันต้องมีไหมมันต้องมี เพราะว่ายังมี การ พูดอวดอ้างแล้วก็ ยังมีการสรรหายศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยลุงพลเราจำเป็นต้องมาพูดว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นการอุปโลกน์สมมุติ เป็นสัจจะสมมุติต้องแยกให้เป็นนะครับ สัจจะสมมุติก็คือการเป็นให้สัจจะตอนขึ้นไปบรรพชาเนี่ยเราถวายสัตย์ปฏิญาณมันไม่ต่างอะไรกับ ตำรวจ เพราะก็จะมีการอุปโลกน์ของเขา เขาก็ไปถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเรื่องปกติของ ประชากร นะครับ ผู้นำ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ มันอุปโลกน์ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราใช้มรรคมีองค์แปด ตรงไหมแล้วเราเทียบด้วยมัชฌิมาปฏิปทาไหมมัชฌิมาปฏิปทาปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับเปรียบเหมือนเหรียญสองด้านนะครับ มันจะมีซ้ายกับขวาเราก็ต้องมาอยู่ตรงกลางมองให้เห็นทั้งสองด้าน แล้วเราก็ต้องดู ไปสรุปผลที่ประโยชน์สุขของพ่อแม่พี่น้องและประชาชน แล้วก็ไม่ผิดในศีลธรรมมโนธรรมจริยธรรม นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปจากลุงพลนะครับ จิตเป็นสมมุติสาธุ